งาน Leaf and Rhyme เนี่ยเหมาะกับทุกคนเนี่ยทุกเพศ ทุกวัยในงานปีนี้ครับสิ่งต่างๆที่คนจะเจอเนี่ยอันแรกก็คือเราได้มาฟังบทเพลงเสียงเพลงจากศิลปินแน่ๆนะครับ จะมีงานศิลปะแล้วก็กิจกรรมเวิร์กช็อปแล้วก็มีเรื่องของพื้นที่แคมปิ้งนะครับสามารถมากางเต็นท์นอนได้นะครับมีโปรเจกต์ชื่อแวนเพลย์เขาจะมาเปิดลานเล่นอิสระใครมีลูกนะฮะน้องๆที่อยากชวนมาเนี่ยเด็กๆเนี่ยชวนมาได้เลย อาหารของงานก็หลากหลาย เรามี Omakahed นะฮะที่เป็นสำรับโอมากาเสะจากลุงลีชาลีอังเคิลฟาร์มที่ชวนทุกคนมาจอยได้ในงาน อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเรามีแกลเลอรี่ที่เป็น exhibition ที่จะช่วยกันสื่อสารเรื่องธรรมชาติ เรื่องสัตว์ป่าผืนดินต้นไม้แม่น้ำตามคอนเซปต์ของงาน คิดว่ามันมีความหลากหลาย แล้วก็เป็นเหมือนระบบนิเวศอ่ะมันจะพร้อมดูแลทุกคนที่มาร่วมงาน สำหรับ Leaf and Rhyme นะครับ ปีนี้เราจัดวันเสาร์อาทิตย์ที่ 10-11 กุมภาพันธ์นะครับ สถานที่ก็คือใบไม้ Activity Space อยู่ที่อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ทั้งหมดนี้ก็จะขับเคลื่อนโดยกลุ่มใบไม้ พร้อมดูแลและก็ต้อนรับทุกคนครับผม